าว บ่มีคนเห็น ดอกแรกโคตรสุดอะ ดอกแรกโคตรสุดอะแก้ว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  เจอแบบนี้บ่เอา เจอแบบนี้บ่เอาเสียวอีหยังล่ะ นั่นกินได้อยู่บ่ มันกินได้อยู่บ่พี่น้องว่า ฮะ จังใดนี่ พี่น้องบอกบ้ามีมาเนี่ยเด้อขันกินบ่ได้บ้ามีสิทิม ขันกินบ่ได้บ้ามีสิทิมอืม เก็บไปถามผู้เฒ่าก่อน มันดอกงาม มันสิแม่นเฮ็ด ไตเบี้ยอยู่บ่วะ มันสิบ่มีหมู่บ่แถวนี่ไตเบิ่ง อืม มาเบิ่งว่าบ้ามีสิลงไปพี่ภาษาอีกบ่เด้อครับเด้อ สิลงไปพี่ภาษาอีกบ่มาลุ้นกัน ไปทางใดล่ะเนี่ย เหนื่อย อืม บ่คือแล้วแนวนี้บ่เคยมาวะ เส้นนี้บ่เคยมาวะ โอ้ ตั้งใจมาเก็บเห็ดถ่านไปแจกคนดีนี่เห็นว่าก็เฮาสิเห็นหญ้ามันเป็นนาดำๆจังซี่อืม มันเป็นนาดำๆเดี๋ยวทดลองให้เบิ่งคือเก่าพี่น้องอยากเห็นหลายท่านอยากเห็นเอา ทดลองให้เบิ่งคือเก่าเด้อ เออว่ามันสิเป็นจังได มันสิเป็นสีแดงเขาเอิ้นเห็ดถ่านเลียดย้อนหยังย้อนว่าโดนไปคันเฮาจับมันสิเป็นสีแดงคันไปแกงมันสิเป็นสีดำ อืม คันไปแกงมันสีดำปึ๊ดเลย อืม อ่าเบิ่งว่ามันสิเป็นสีแดงบ่เด้อเออ เอาเอาใส่ถุงไป เดี๋ยวทาจักครู่ พิสูจน์กันให้เห็นชัดๆเลย อีหยังคือตาเหลี่ยมมาบมาบอยู่เถอะพี่น้อง ฮะ อีหยังคือตาเหลี่ยมมาบมาบเฮ้ยเฮ้ย นี่ไหม นี่ไหมพี่น้องว่าอีหยัง โอ้เป็นตาย้านครับ โอ้ย หน่วยตาใหญ่ๆแดงจึงคืออยู่ว่ามีกระยานเนาะ เอ้ย เขียดอีหยังอยู่เทิงกงใหม่วะมันกินได้อยู่วะ โอ้เหนียวเหนียวใส่พร้อม เฮ้ยเป็นแต่มีผิดเถอะพี่น้อง เป็นแต่มีผิดคักเหนียวพร้อมเหนียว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 พี่น้อง กบกับบ่แมน กบกับบ่แมนเขียดอีโมกับบ่แมน นี่ นี่ บ่แฉะพร้อมเอาขึ้นกล้องใหม่เสยเอ่ย กูบ่อยู่นำดอกกูย่านกันแนวนี้ เบิ่งว่าว่ามีสิมาใส่เด้อ อย่าว่าเถอะเว้ยเป็น นั่นเอาแล้ว เอาแล้วขนชิงลูกหยาบหยาบอีกแล้ว ต้องมานี่ประจำ อืมลักเส มันก็น่าย่างเข้าไปเบิ่งกันมันมีอีหยังแถวนี่ ว่ามีคือหลงเข้ามาทุกมื้อมันมีอีหยังแถวนี่ ใส่ บ่มีหยังเด้พี่น้องกงไม้ล้มกงไม้ล้ม กงมีกงไม้ล้มนั่น กงไม้ล้ม สิไปสุดใส่ละบาด มันสิรักสะกอนบ่ทางนั้นก็ได้ ปึ๊บปึ๊บย่างเขามานี่เราต้องย่างสอดออกไปนี่ ขออภัยครับ เดี๋ยวเบิ่งว่าบ้ามีสีสอดบ่ นั่นเห็นว่าบ้วยย่างหลงปั๊บโลด มันก็หาเห็ดบ่ได้แล้วแนวนี่คือตื่นเนาะ ปึ๊บมานี่เบิ่งบ้ามีสีสอดบ่เด้อ หลงป่าบ่แม่นเรื่องล้อเล่นเด้ เบิ่งกันว่าเฮาสิไปสอดไส ว้าย เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วคอย เห็นบ่พ่อมาหาหมองเก่ากับบ่พอบานว่าสิไปหาหลักวังหันดินี่ว่าเจ้าของยางโคกมากคักบ่แม่น ขออภัยครับ เฮ้ย นี่แหละคันป้าบ่เคยย่างย่างย่างได้จำไว้ พุ่นน่ะห้อยไก่ป่า อืม แต่ว่ามันเอาบ่ได้ มันเอาบ่ได้ เอาบ้ามีสิออกไปไสล่ะบาดนี้ เห็นบ่ เนี่ยจังซี่แล้ว มันมาก็หลงปั๊บรถบ่น่ายางมาเลยบางหันแม่มันนี่ หมู่เจ้าพาข่อยหลงหมู่เจ้านำทางข่อยไปเด้อบาดนี้ ให้มันถือทางเด้อนี่ โอ้กูไม่ยอมเสียเนาะ บ่เคยมาเด้แถวนี้ นี่กล้าบอกเลยแล้วมันแปลนผิดปกตินะมัน มันตรงหกก้อนนี่ มันตรงหกก้อนนี่ ใส่ เอา หลุด หลุดป่าแล้วพี่น้อง อีหยังของกูเนี่ย อ้าวมีหยังมาไกลไป เฮ้ย สิมาห้องเฮ็ดหยังจ้ะ ว่าเห็นเห็ดจักดอก ก็สิได้เฮ็ดไตเบี้ยดอกเดียวนี่ตัวพี่น้องคือจังได เออเบิ่งเฮ็ดอันนั้นดีกว่ามา โอ้บ่มีเฮ็ดเศร้าเกิดแล้วเด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องมาเก็บดอกเห็นบ่นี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 ่แดงแดงดำดำออกมาแล้วเห็นบ่นี่นี่ละเขาเอิ้นเฮ็ดท่านเลียดนี่ละเขาเอิ้นเฮ็ดท่านเลียดของแท้เบิ่งเอา คันไปเจียงนี่ดำคึกมึกเลย อืม คันป้าเฮาบ่คุ้นบ่เคยมันก็ ปึ๊บปึ๊บ โอ้ยตะห้อยไก่ปลาเลยตะอ่อนซ่อนไก่ปลาเนาะพี่น้องเนาะ ไปขึ้น ขึ้นเขาป่าพุ่นดีกว่า มันบ่เกิดแล้วเฮ็ดกอ เฮ็ดกอบ่เกิดแล้วเด้อครับเด้อ สิหาเฮ็ดเลียดนั่นแหละเยนี่ ขออภัยครับ เฮ็ดเลียดก็ยังบ่เกิดอยู่อ่ะ เฮ็ดกอเศร้าเกิดแล้วคันเกิดขึ้นน้ำมูนี่ก็ต้องเห็นพี่น้อง บ่เห็นแสดงว่าบ่เกิดแล้ว อืม อืม อืมบ่เกิดคันเกิดเห็นแล้วเด้อครับเด้อแปลว่าเฮ็ดกอบ่เกิดแล้วถ้าอีกจักสี่ห้ามื้อ เฮ็ดเลียดก็บ่เห็น โอ้ สิได้เศร้าเขาเด้ช่วงนี้ เก็บเห็ดได้ดอกเดียวมันแม่นอยู่บ่เย็น ได้เห็ดดอกเดียวพี่น้อง ได้เฮ็ดดอกเดียวมันแม่นอยู่ ลุยต่อ เห็นบ่หาหลักบ่พอแล้วว่าหั่นคันเขาหันตามแล้วเขาบ้ามียางทางเก่าเด้ ยางขึ้นนี่มันคือบ่ ไอ้นี่มันคือหลงไปเรื่อยนะ ขออภัยครับ แม่งกับเขาข้อเขาตาไป ใส่อยู่ใส่หลัก คือบ่เห็น นั่นบ่เห็นเด้พี่น้อง โอ้ยคนจริงลุกยากนี่ลักหนึ่ง นี่ลักหนึ่งเอานอนซะบ้ามีบ่ว่าพักกันนอนซะ เออนอน ของแท้แล้วแนวนี่ของแท้แล้ว อยู่ไสแล้วบางหัน อุ้ยบินตัว ตัวทอสองนิ้วนี่ เออดอกเท่าโพด เท่าโพดเอาเป็นเสื้อ เท่าโพดพี่น้อง เขาหาดอกจุ่มๆกันน่ะนะเนี่ยคนบ่เห็นยอมอย่างเถียมันกลมกลืนกับธรรมชาติเห็นบ่ บ้ามีมาขยี้เหรียญให้มันแดง แต่น้อยๆเก็บ เจอแต่ดอกเท่าๆ บ่มีดอกนุ่มเลย มาจังหวะบ่ดีเอา ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการที่กันตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง บ่ท่วม บ่ท่วมก็บ่เอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ยก่อนที่จบคลิปเจอที่เด็ดกินได้บ่ได้พี่น้องบอกมากินได้บ่ได้พี่น้องบอกมาขอบคุณครับสวัสดีครับจวด เด็ดจัดว่าเด็ด